สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Tz Studio นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนกู้เงินนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Super Wallet นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้นะครับก็สามารถกู้ได้นะครับ สูงสุด แปดหมื่น บาทนะครับ ใครที่สนใจอยากจะกู้เงินนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพราะแอปตัวนี้ก็สามารถกู้ได้จริงนะครับ ก็เพื่อนของผมนะครับได้ทำการกู้มา สองหมื่น และเงินเพิ่งเข้าวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะกู้ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมขั้นตอนการกู้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Tz Studio นะครับ และหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากพร้อมแล้วไปรับชมขั้นตอนการยืมเงินผ่านแอปพลิเคชัน Super Wallet กันได้เลยนะครับ แอปตัวนี้นะครับเขาก็จะอยู่ในแอป Play Store นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับสำหรับใครที่สนใจแอปตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่สามารถกู้ได้นะครับ และวงเงินสูงมากนะครับ วงเงินสูงตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จนถึง แปดหมื่น บาทเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่สามารถกู้ได้จริงนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ใครกู้นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับ ไม่ว่าไม่ว่าแอปตัวไหนนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้กู้นะครับ เพราะดอกเบี้ยของแอปพวกนี้นะครับ ดอกเบี้ยมันก็จะสูงนะครับ แอปนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของคะแนนนะครับ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด คะแนนนะครับ ในส่วนของดาวนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แอปตัวนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูในส่วนของหน้านี้ได้เลยนะครับ แอปนี้นะครับ เราก็สามารถกู้ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ สามารถกู้ได้ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง แปดหมื่น บาทเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง แปดหมื่น ครับ อัตราดอกเบี้ยต่อปีไม่เกิน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ และในส่วนของวิธีการคำนวณนะครับ ก็สามารถดูในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี สอง การคำนวณนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือยืม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สองนะครับ ก็คือยืม สองหมื่น บาทนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ แอปตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่จะกู้นะครับ จะต้องมีในส่วนของเงื่อนไขนะครับ ก็คือจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ หากต่ำกว่า ยี่สิบ ปีก็ไม่สามารถกู้ได้นะครับ วิธีการสมัครแอปตัวนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ดาวน์โหลดในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ สองนะครับ ใช้ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ สามนะครับ เลือกในส่วนของผลิตภัณฑ์ สี่นะครับ กรอกข้อมูลในส่วนของการขอกู้นะครับ ห้านะครับ ส่งคำขอ และหกนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ไม่สามารถกู้ได้นะครับ แอปตัวนี้นะครับ ก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะติดต่อตั้งแอปแอปพลิเคชันนะครับ เราก็สามารถติดต่อทางแอปนะครับ ได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ หรือติดต่อไปที่อีเมลนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนไปดูส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของสิทธิ์การสมัครนะครับ ตรงนี้ก็อ่านในส่วนของข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะยืมนะครับ แล้วกด N ด้วยนะครับ รอสักครู่นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็กดรับคูปองดอกเบี้ยนะครับ มันก็จะเด้งไปให้เรานะครับกรอกในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือเราก็กรอกไปได้เลย และกดขั้นตอนต่อไปได้เลย ตรงนี้นะครับมันก็จะให้เราอนุญาตนะครับสี่รายการด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือโทรและจัดการการโทรนะครับ ตรงนี้ต้องอนุญาตนะครับหากไม่อนุญาตเราก็ไม่สามารถ เข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปได้สองนะครับก็คือในส่วนของเข้าถึงตำแหน่งนะครับ กดอนุญาตนะครับสามนะครับเข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะครับ ใครที่มีข้อมูลเยอะนะครับ ก็ไม่ควรที่จะอนุญาตนะครับ อันนี้ก็ดูในส่วนของ เอส เอ็ม เอส ข้ออนุญาตนะครับ อันนี้ข้อมูลของผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมเลยอนุญาตได้นะครับ ในส่วนของการกู้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราสามารถกู้ได้นะครับ สูงสุด แปดหมื่น บาทนะครับ อายุกู้ขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด วันจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะครับ หรือประมาณ ห้า เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็กดสมัครทันทีได้เลยนะครับ มันก็จะให้เราอนุญาตในส่วนของการเข้าถึง รายชื่อติดต่อนะครับ กดอนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ ต้องสแกนในส่วนของใบหน้านะครับ ซึ่งในส่วนของการสแกนหน้าของเรานะครับ จะต้องอยู่ในวงกลมนะครับ ตรงนี้ต้องเหมือนในรูปเท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถสแกนผ่านนะครับ และในส่วนของการสแกนนะครับ ห้ามสวมในส่วนของหน้ากากนะครับ ห้ามใส่หมวกนะครับ และสุดท้ายนะครับ แสงไม่ควรสลัวเกินไปนะครับ ตรงนี้เราก็กดเริ่มการตรวจสอบได้เลยนะครับ หลังจากตรวจสอบเสร็จนะครับ การกรอกข้อมูลก็จะมีสองขั้นตอนนะครับ หนึ่งเลยก็คือข้อมูลหลัก ข้อมูลหลักนะครับ ก็คือชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือ ที่อยู่นะครับ งานของเราและเงินเดือนของเราพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นประเภทนี้นะครับ ใครที่จะกู้ก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลธนาคารนะครับ ข้อมูลธนาคารตรงนี้ก็กรอกข้อมูลของเราได้เลยนะครับ ยอดเงินนะครับ ก็จะเข้าให้ ก็จะเข้าให้เรานะครับผ่านธนาคารที่เราได้ทำการผูกไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ใครกู้นะครับ ใครที่ไม่เดือดร้อน ใครที่ไม่จำเป็นก็ไม่แนะนำให้กู้นะครับ เพราะดอกเบี้ยแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับ มันก็จะสูงกว่าดอกเบี้ยปกตินะครับ ก็ไม่แนะนำเลยนะครับ ใครที่ อยากจะกู้นะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ว่าจะกู้หรือไม่กู้ แต่ผมไม่แนะนำให้กู้นะครับ ผมไม่แนะนำในส่วนของตัวแอปเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใครมากู้ตรงนี้นะครับ แอปนี้นะครับที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ เพราะเพื่อนของผมนะครับได้ทำการกู้ผ่านนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถกู้ได้จริงนะครับ แต่ดอกเบี้ยมันก็จะสูงไปหน่อยนะครับ และในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับ ก็คือด้านบนนะครับ จะมีส่วนของเมนูรูปคนตรงนี้นะครับ ลองกดเข้าไปดู มันก็จะมีให้เรานะครับ อยู่อกเมนูนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือแก้ไขข้อมูลใหม่นะครับ สอง คูปองนะครับ สาม ดาวน์โหลด สี่ นะครับ นโยบาย ห้า นะครับ ติดต่อทางแอปนะครับ และหกนะครับ การตั้งค่าส่วนตัวนะครับ ในส่วนของการติดต่อตรงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้สองช่องทางด้วยกันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ ติดต่อผ่านผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ และ สอง ผ่านบริการออนไลน์นะครับ ก็ใครที่อยากจะติดต่อสอบถามก็ลองดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปตัวนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ